สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาเล่าถึงเรื่องของเอ่อผลสำรวจนะครับ สวัสดิการของคนรุ่นใหม่นะที่เราเรียกว่า well being นะครับ กับการใช้การให้คุณภาพชีวิตที่ดีๆกับพนักงานว่าเขาจัดอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งในต่างประเทศหรือว่าในประเทศของเราเองนะครับ เราเริ่มจากอันแรกนะครับ Flex Benefit นะครับ หรือว่าเรียกกันง่ายๆว่า Flex Ben Flex Ben มีลักษณะยังไงบ้าง Flex Ben เนี่ยจะเป็นเงินเป็นก้อนๆให้กับพนักงานนะครับ บางแห่งก็เรียกว่าค่าดูแลตัวเองให้ดูดีนะครับ อาจารย์เข้าไปทำ consult ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทยาหลายๆที่เขาบอกมีตรงนี้นะครับให้กับพนักงานไว้ก้อนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพนักงานต่างๆนะครับ เป็นค่าเข้าฟิตเนสนะครับ เป็นค่าทำรักษาสิวรักษาหน้านะครับออกมานะ พนักงานจะรู้สึกว่าเออมันมีความสุขกับตรงนี้นะ ตัวแรกเขาเรียกว่า Flex Ben แล้ว Flex Ben จ่ายกันเท่าไหร่ล่ะ จากผลการสำรวจเนี่ยนะครับ มีกันตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สองหมื่น บาทต่อปีเลยนะครับ ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นสวัสดิการที่จูงใจพนักงานได้มากพอสมควรเลยนะครับ ครับสำหรับประเภทที่สองของการที่จะให้สวัสดิการกับคนยุคใหม่เนี่ยนะครับ เขามองว่าเป็นเรื่องของการสร้างสมาชิกพรีเมียม อันนี้มันจะเกิดความรู้สึกที่ proud หรือความภูมิใจให้กับพนักงานเมื่อไปคุยกับเพื่อน เมื่อเอ่อจะต้องไปอวดเพื่อนเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างที่เราพูดถึงตรงนี้นะครับ อันแรกเลยอาจจะเป็นสมาชิกในเรื่องของ Clubhouse ต่างๆนะครับ ให้พนักงานสามารถที่ไปออกกำลังกายเล่นกีฬาหรือเล่นฟิตเนสได้นะครับ หรือว่าถ้ามีงบน้อยลงมานิดนึง เราก็พูดถึง Netflix นะครับ ให้พนักงานสามารถที่จะนอนดูในเรื่องของตัวภาพยนตร์ได้นะครับ หรือนะครับ วี ไอ ยู หรือที่เรียกว่า Venview นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ YouTube Premium ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ที่จากผลสำรวจเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถที่ทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับค่าสมาชิก Premium แม้อันเล็กๆไม่แพง แต่ก็สามารถจูงใจพนักงานได้ดีพอสมควรเลยครับ ตัวที่สามเนี่ย อันนี้มาแปลกมาแปลก พูดถึงวันหยุดนะครับ เราพูดถึงการ donation นะครับ คืออะไร การบริจาควันหยุดให้กับเพื่อน อันนี้เป็นสวัสดิการใหม่ที่ต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างใช้เยอะ เนื่องจากว่าในหลายๆแห่งเนี่ยเริ่มเห็นว่าการสร้างทีมเวิร์กหรือว่าการที่จะทำงานเนี่ยเราเห็นพนักงานคนใดคนหนึ่งเนี่ยงานโหลดมากเลย เขาจะช่วยทำงานในทีมมากมายเลย แต่เขาเนี่ยขาดในเรื่องของเวลาที่จะไปพบกับครอบครัว เขาเสียโอกาสในหลายๆเรื่องนะครับ จน เอ่อไม่สามารถที่จะใช้วันหยุดได้นะครับแต่มีพนักงานอีกประเภทหนึ่งก็คือใช้วันหยุดเยอะแยะเลยนะครับจนวันหยุดหมดนะครับ เราก็เลยมีสามารถที่จะ balance ในเรื่องของวันหยุดพวกนี้โดยการ donation หรือว่าบริจาควันหยุดให้กับเพื่อนนะครับอันนี้มันสร้างทีมเวิร์กสร้างในลักษณะของการเห็นอกเห็นใจว่าอ่าใครจำเป็นช่วงนี้เอาไปใช้ก่อนใครไม่จำเป็นก็ยังไม่ได้ใช้นะครับมีการสลับกันอันนี้ถ้าเป็นเมืองไทยก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะมีกฎหมายแรงงานหรือมีระเบียบครอบคลุมอยู่แต่ถ้าเราเขียนดีๆเนี่ยนะครับการ donation เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คนของเราเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่าสร้างความเป็นทีมเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็สามารถที่จะบริจาคให้กับเพื่อนได้นะครับอันนี้ก็เป็นของดีอีกอันหนึ่งที่ต่างประเทศเริ่มนิยมกันแล้วครับ อีกประเภทหนึ่งซึ่งอาจารย์พูดไว้เยอะมากก็คือการใช้ Spot Bonus นะครับอันนี้นะครับในเรื่องของสวัสดิการเนี่ยทำไมเราถึงจัด Spot Bonus เนี่ยเป็นสวัสดิการเพราะว่ามันให้เป็นช่วงๆนะสำหรับคนที่เออแสดงศักยภาพหรือมีฝีมือหรือสามารถที่จะแซงผลงานชาร์จขึ้นมาเป็นแบบ spot เลยเป็นดาวที่มันเด่นขึ้นมาเลยนะครับเราก็จะมีการที่จะมอบของขวัญตรงนี้ให้เป็นโบนัสเล็กๆให้กับเขานะครับโดยเทคนิคที่เราจะมอบให้กับพวกเขาเนี่ยนะครับต้องมี story เล็กน้อยเพื่อให้เขารู้สึกว่ามันมีความภูมิใจนะมันรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนสำคัญกับองค์กรนะนะครับหลายๆที่เนี่ยนะครับที่อาจารย์เจอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับเคสในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเขาเรียกพนักงานขึ้นไปเลยนะครับถึงห้องผู้บริหารนะครับเซ็นเช็คให้สดๆโอนเงินให้ตรงนั้นเลยนะครับพนักงานจะรู้สึกว่า proud มีความรู้สึกว่าภูมิใจมีความรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยฉันได้ในเงินก้อนนี้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าเซลล์หรือแม้กระทั่งว่าผู้แทนขายเองที่ขายได้นะครับทั้งปีเนี่ยจะขายได้ลำบากแต่ว่าสินค้าช่วงนี้มันมันฮอตตรงนี้แล้วมันทำตรงนี้ได้เลยนะครับ spot bonus เข้าไปเลยนะครับเขาจะรู้สึกว่ามันมีพลังมีแรงผลักดันได้นะครับแล้ว spot bonus เนี่ยเข้าไปช่วยว่าในแง่ของบริษัทไหนที่ไม่สามารถที่จ่ายพนักงานนะครับเป็นโบนัสได้ทั้งปีนะครับ spot bonus เนี่ยเราสามารถเลือกคนที่มี potential เลือกคนที่มีผลงานดีณช่วงเวลานะครับอันนี้ก็น่าสนใจอีกที่นึงครับ สำหรับในข้อที่ห้าเนี่ยเราพูดถึงสวัสดิการของคนรุ่นใหม่เป็นค่าพัฒนาอ้าวทำไมค่าพัฒนาถึงเป็นสวัสดิการล่ะนะครับไม่ว่าเราจะเรียนในเรื่องตาม Training Roadmap เราเรียนตามเอ่อ competency นะครับเราต้องทำ ไอ ดี พี อันนี้มันเรื่องของงานทางนั้นเลยนะครับแต่สวัสดิการของคนยุคใหม่เนี่ยเขาบอกว่าทำอย่างไรล่ะให้คนยุคใหม่เนี่ยนะครับออกนอกงานบ้างนะครับมันจึงเป็นสวัสดิการของคนยุคใหม่จริงๆว่าเออเราให้งบไปก้อนหนึ่งแต่เขาสามารถไปเลือกเรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียน อยากทำหรือว่าความฝันของเขาที่มันนอกงานเลย แต่มัน refresh กลับมา มันทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความสุข เช่นอะไรบ้างครับ บางที่เนี่ยนะครับ เออ เขาอยากทำอาหารนะก็ให้ไปเรียนทำอาหารเลย ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับงานเลย ก็ให้งบประมาณไปเรียนก้อนหนึ่งนะครับ หรือบางที่เนี่ยพนักงานอยากไปดำน้ำ โอเค คุณไปดำน้ำเลย เดี๋ยวเราจ่ายค่าค่าเรียนให้คุณนะครับ โอเค คุณอยากไปเรียนถ่ายรูป คุณอยากไปเรียนถ่ายภาพ คุณไปเรียนมานะครับ ใช้กับงานได้หรือไม่ได้เขาไม่ซีเรียส แต่มันเป็นลักษณะของการที่องค์กรจะให้กับพนักงาน หรือว่าจูงใจคนรุ่นใหม่ ให้เขารู้สึกว่าถ้าอยู่กับองค์กรแห่งนี้แล้วมันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกับคนอื่นบ้างนะครับ น้องๆ คนรุ่นใหม่มองประเด็นเหล่านี้แหละครับ สำหรับบทสรุปในเรื่องของการให้สวัสดิการสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าเราต้องจัดทุกๆอย่างให้กับพนักงานนะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าเออเราต้องดูแลพนักงานตามที่เขาเรียกร้อง แต่ทำอย่างไรอะนะครับ เราจะรู้ในความรู้สึกของพนักงาน เราจะเข้าใจในความรู้สึกพนักงานนะครับ คุณทำในเรื่องของสำรวจ engagement คุณทำสำรวจในเรื่องของเอ่อ satisfaction กับพนักงาน คุณเอาสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ค่อยๆเดิน แต่อย่างน้อยที่สุดเลย การสื่อสาร การเปลี่ยนแปลง การบอกกับเขาว่าเราเริ่มสร้างอะไรให้กับพนักงาน เราเริ่มดูแลอะไรให้กับพนักงาน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือนอกจากสื่อสารแล้วนะครับ การจัดในสิ่งเหล่านี้ต้องทั่วถึง ต้องดูแล อย่าเลือกปฏิบัตินะครับ คุณจะได้ทั้งใจทั้งความสุข แล้วสุดท้ายเขาก็จะ engage หรือผูกพันกับองค์กรนะครับ อาจารย์ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม สามหกห้า เอช อาร์ Monday ของเรานะคะ สามารถหาความรู้ดีๆได้ที่แฟนเพจ เอช อาร์ Monday สามารถติดต่องานที่ปรึกษาและงานจัดอบรมได้ที่ที่อยู่ด้านล่างนี้เลย